ประชาไทนิวส์ออนไลน์ครับ
การแถลงข่าวจะมีสามเรื่องใหญ่ๆนะคะ เข้าใจว่าตอนนี้ทุกคนคง จิตใจจดจ่ออยู่ว่ามันก็หลายชั่วโมงแล้วใช่ไหมคะตั้งแต่เช้าว่าว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรื่องแรกเนี่ยจะให้ท่าน ผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยอัปเดตว่าตอนนี้เราถึงไหนแล้วแล้วก็ เมื่อเช้านี้ที่ท่านผู้ว่าได้ชี้แจงไว้ว่าเราก็มีความหวังของเราเล็กๆของเราเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงแล้วอันนี้จะเป็นเรื่องที่หนึ่งนะคะเรื่องที่สองเนี่ยจะขอสื่อสารเรื่องการเยียวยา นะคะว่าการเยียวยาจะมีอะไรบ้างมีหมวดอะไรบ้างอ๋อจริงๆมีสี่เรื่องละเรื่องที่สามเดี๋ยวจะขอเอ่อสื่อสารเรื่องของจำนวน จำนวนนะคะของคนงานที่ประสบภัยเพราะว่าเราได้รับข้อมูลที่เป็นข้อมูลอัปเดตจากพี่ตำรวจนะคะจะทำให้เราอัปเดตเออข้อมูลของผู้เสียชีวิตกับผู้บาดเจ็บไม่ได้ไม่ได้จะมีผลกระทบอะไรนะคะแต่เดี๋ยวจะมีจำนวนที่ปรับต้องบอกกับพี่ผู้พี่สื่อข่าวก่อนเพราะอยากขอความร่วมมือ ในเรื่องนี้ปกติถ้าเราปรับตัวเลขโดยไม่สื่อสารแล้วเราหันบอร์ดกลับไปแล้วเราหันกลับมาเป็นตัวเลขใหม่มันจะมีปัญหาทันทีถูกไหมคะถ้าประชาชนดูเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราคุยกันก่อนว่าตัวเลขปรับด้วยเหตุผลอะไรรบกวนพี่ๆสื่อ ย้ำตรงนี้ให้ชัดให้อาจารย์นิดนึงนะคะช่วยนิดนึงนะคะเขาจะได้ไม่ตกใจนะคะแล้วก็คนจะได้ไม่รู้สึกแย่ส่วนเรื่องสุดท้ายเมื่อกี้พี่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะขอคุยเรื่องของการตรวจ ดี เอ็น เอ หน่อยเรื่องของว่าไปตรงไหนอะไรยังไงใครตรวจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีมานะคะก็จะรบกวนนิดนึงนะคะเอ่อ Are there any international news media? Oh, okay, you are. Okay. Um, today we are going to actually report on four different topics. The first topic, of course, is the most important of how much of the progress we have made since morning, that we actually trying to get to the position that we hope that we actually find um, some someone there. So how far is it for the past several hours that have, have been passing by? I'm sorry, my voice is really bad. And the third one is I'm gonna update you on the compensation and all of the expense that we actually, the payment that each of the people who actually, um, the victim and also people who have been impacted by the earthquake would actually be paid off. The last one would be the police would actually want to talk in terms of the detail of a D N A, of how you actually can gone through this process so that it can identify and verify the identification of yourself or people who are the next next of kin or the relative of the people who might be impacted from the earthquake. โอเค เอาเรื่องแรกก่อนดีไหมคะอ่ะ สถานการณ์ตอนนี้ค่ะท่านสมัคร
ครับก็สถานการณ์ อัปเดตจากเมื่อเช้านะครับที่ท่านผู้ว่าให้ข้อมูลไปก็ยังคงปฏิบัติงานอยู่ใน พื้นที่สองพื้นที่นะครับใน โซน B กับโซน C นะครับเพื่อที่จะ ในส่วนของตัวโซน B เนี่ย นะครับเป็นเรื่องที่ท่านผู้ว่าแจ้งไปแล้วว่าอยู่ใต้พื้นไฟประมาณสามเมตรนะครับ แล้วก็ ปัจจุบันก็ดำเนินการใช้เครื่องจักรที่หนักขึ้นนะครับตัวยักษ์ที่ยักษ์ถนนเนี่ยนะครับยกตัว ตู้ลงไปด้วยนะครับขึ้นไปบนข้างบนแล้วก็ยักษ์ปัจจุบันก็ดำเนินการไปได้ประมาณสองเมตรกว่าๆนะครับก็เหลือแค่เมตรประมาณไม่ถึงเมตรนะครับก็จากเครื่องสแกนนะครับก็น่าจะถึงตัวผู้ที่ติดค้างอยู่ด้านในนะครับ แต่ก็ ในปัจจุบันก็มีการตรวจสอบเรื่องของ ตัวการตอบโต้นะครับการตอบรับจากทางผู้ที่ติดค้างอยู่ และล่าสุดก็ ยังไม่ได้รับนะครับการตอบรับนะครับในการในการที่ เรียกเข้าไปแล้วตอบรับกลับมาเหมือน เมื่อวานนะครับเมื่อวานกับเมื่อเช้า ส่วนในของตัวโซน โซน C นะครับกับโซน D นะครับก็ดำเนินการในการที่ค้นหาตั้งแต่เช้าเนี่ยมีจะมีเคนายมีเจ้าที่ของนานาชาติเข้าไปค้นหาก็มีบางจุดที่ยังติดโดยเฉพาะ ช่องเล็กนะครับกับตัว บันไดในฝั่งของโซน C มันเข้าไม่ได้นะครับปัจจุบันเราก็ดำเนินการเจาะ ดำเนินการเคลื่อนย้ายนะครับแล้วทำเป็น คล้ายๆอุโมงค์นะครับเข้าไปถึงตัวผนังของลิฟต์แล้วนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการที่จะเจาะนะครับเจาะตัวผนังลิฟต์เพื่อที่เข้าไปในในโถง นะครับซึ่งก็จะเป็นเช่นเดียวกับตัวฝั่ง ที่คาดว่าน่าจะมีคนที่พยายามหนีลงบันไดที่ท่านผู้ว่าว่านะครับหนีมาออกทางบันไดเนี่ยถ้าถ้าไม่ทันก็อาจจะติดค้างอยู่ในมีโอกาสที่จะติดค้างก็ยังมีความหวังอยู่นะครับ ครับขออัปเดตเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
แปลก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยถามเนาะขอแปลให้เขาก่อนนะคะ Okay, uh, the situation right now, as you know, that uh, this morning we have informed you that uh, at the section B, we are actually trying to get under the stairwell at the stairwell uh, location, and there are about three meter down there that we actually pick up some signal, and we are using uh, heavier machine in terms of trying to make to, to get through to that three meter. So far at this moment, we can go about two plus something, not re- not yet reach at three meters yet, but we are going to go on. Uh, however, right now we are trying to communicate uh, with that we actually communicate before, but uh, no response to the communication at this point. No response to our communication to try to communicate to the to person that we believe that is down under that three meters.
For section C and D, we actually trying to, we use K nine in section C and D. We use K nine together with the international um, personnel and rescuers, trying to get to the wall of the lift, the, the elevator, sorry, the elevator, so that uh, we believe that um, if we get to the wall and get through through the wall of the elevator, we can actually reach the hall, in which we believe, we believe that in that location, we might actually find some uh, in that hall as well. That, that's our uh, analysis from the, uh, when, when, when we interview um, the survival and try to analyze the behavior at the time that um, he and she escaped. And then we make our analysis that it would be a group of people actually around that surrounding the hall. มีคำถาม section นี้ก่อนไหมคะ มีคำถามเกี่ยวกับเรื่อง
เก้าเก้า ถ้าบอกว่ามันเบลอระวังเรื่องเบลอ ตอนนี้ปัญหาอุปสรรคใหญ่สุดของภารกิจเนี่ย เป็นอย่างไรบ้าง
ก็เป็นความความแข็งแข็งของวัตถุนะครับก็คือพื้นพื้นคอนกรีตที่ ตกทับลงมาบน ทับทับกันหลายชั้นนะครับก็มีความหนา นะครับก็ ตัวในการที่จะเจาะและเปิดช่องสำหรับให้คนเข้าไปได้ก็ต้องกว้างพอสมควรนะครับก็ มีความยากลำบากในตรงนี้ครับเลยทำให้ให้เนื้องานที่ตั้งแต่เช้ามาถึงปัจจุบันก็ได้ประมาณสองเมตรกว่าๆ
ค่ะ
ไม่ได้เจอเพิ่มนะท่านไม่ได้เจอเพิ่ม ในส่วนของตัว ที่เรียนนะครับว่าโซน C กับโซน D เนี่ยก็จะมีช่องลิฟต์กับช่องบันได เราก็ค้นหาไปพร้อมกันแล้วก็ดำเนินการที่เปิด ตัววัสดุที่กีดขวางอยู่นะครับตอนนี้ก็เข้าไปถึงตัวผนังแล้วก็ ถ้าสามารถทะลุผนังเข้าไปได้ก็จะเข้าไปค้นหาว่ามีผู้ที่ยัง ผู้ประสบภัยอยู่ หรือเปล่านะครับก็ก็ยังเป็นโอกาสของครับ
ได้ไหม ข้อมูลเรื่องที่บอกว่ามีกระแสว่ามีการเสียงร้องออกมาของน้องที่อยู่ค่ะ ในสถานการณ์เป็นยังไงหรือว่า ยังอยู่ในภาวะ
ก็เป็นช่วง ช่วงแรกครับช่วงแรกที่มีการค้นพบแล้วก็การค้นพบก็ มีกำลังใจกันนะครับว่าว่าจะได้ก็ติดด้วยเรื่องของการเข้าไปถึงที่ด้านล่างซึ่งมันพื้นแต่ละพื้นเนี่ยถ้าท่านท่าน นึกถึงว่าอาคาร ยี่สิบเก้าชั้นนะครับสามสิบชั้นนะครับพื้นเนี่ยมันหล่นลงมาอยู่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 ชั้นเดียวในการที่เจาะไปก็จะมีความหนาค่อนข้างมาก
ไม่มีค่ะ Um, the last question about um, the situation and how difficult, what is the most difficult factors that prolong the time that we actually use this afternoon is that the thickness and the strength of the each of the floor is really, really thick, about twenty-five centimeter each of the, each of the piece. So when, when, when we believe that it's three pieces, so uh, multiply is it's really, really thick.
And we try to get, not only we just not gonna get through by cutting it or, or anything or like that only, we are trying to get enough space for us to get through too. So it, it's, it's a difficult task and it's, it is really time consuming. And so far we haven't picked up any response or signal uh, when we try to communicate. So, so far that's, then that's not yet. We don't get any communication back. Right? โอเคค่ะ ขออนุญาตเอ่อไปเดี๋ยวถ้าคิดอะไรออกค่อยว่ากันนะคะ ขออนุญาตกระเถิบไปหน่อย เรื่องของขอรายงานแล้วกันนะคะ อันนี้ก็เอาขอสลับนิดนึงเอามาเรื่องจำนวนก่อนกันแล้วกัน เอ่อ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนค่ะ อยู่อยู่ตรงนี้ยาวนิดนึงเอ่อในเรื่องของจำนวนเนี่ย อันนี้ก็เห็นว่าด้วยความที่เราอยู่ตรงนี้กันเราก็อัปเดตกันเอ่อเฉพาะตรงนี้ความเคลื่อนไหวช่วง เอ่อสถานที่อื่นนั้นเนี่ยความเคลื่อนไหวเกิดในช่วงสักวันสองวันแรก สื่อทุกท่านมีข้อมูลด้านด้านล่างทั้งหมดอยู่แล้วนะคะ แต่วันนี้ตั้งใจเอามาให้ดูให้หมดจะได้จะได้เผื่ออยากจะอัปเดตทั้งหมดด้วยนะคะ ส่วนข้างบนบรรทัดบนสุดเล็กหน่อยนะคะขอโทษซูมซูมนิดนึงแล้วกันบรรทัดบนสุดจะเป็นยอดตอนนี้ซึ่งก็ไม่ได้ไม่ได้ต่างอะไรจากเมื่อเช้านี้นะคะ ไม่ได้ต่าง ฉะนั้นเนี่ยก็ก็เนื่องจากเป็น operation ที่ค่อนข้างนาน มันก็เลยยังไม่มียอดแต่ทีนี้อันเนี้ยอย่างที่ได้แจ้งไว้นะคะเอ่อเมื่อคืนนี้เราได้รับเอ่อตัวรายชื่อที่ตรวจจากทางตมมายืนยันถึงตัวแรงงานพี่ๆที่เขาอยู่เป็นเอ่อเป็นคนงานที่ทำงานอยู่ในตึกในทุกทั้งหมดเนี่ยปรากฏว่าไม่ใช่ เก้าสิบหก นะคะ ไม่ใช่ เก้าสิบหก เป็น หนึ่งร้อยสาม นะคะ อาจารย์ยังไม่ได้ปรับตัวเลขคุยกันก่อนนะคะ พี่ๆรบกวนอาจารย์ขอร้องนะคะตอนเขียนข่าวบอกหน่อยว่า จริงๆตัวเลข เก้าสิบหก เนี้ยตรวจมาอย่างดีแล้ว แต่เราอะด้วยความที่เราไม่แน่ใจ อันนี้ก็เป็นปกตินะคะ เป็นกระบวนการปกติที่เราต้องทำเช็คให้แน่ใจว่าทั้งหมดมีเท่าไหร่ จริงๆเราจึงเช็คทุกหน่วย ไม่ได้เช็คเฉพาะนายจ้าง ไม่ได้เช็คเฉพาะ เราเช็คไปถึงตมด้วยเลยว่าเออพอกระทบตัวเลขแล้วมีอะไรที่ตรงไม่ตรง ทีนี้พอข้อมูลเมื่อคืนมามี หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสาม นะคะ แต่จำนวนเสียชีวิตไม่ได้มีเพิ่ม จำนวนเสียชีวิตไม่ได้มีเพิ่มนะคะจำนวนที่เดี๋ยวจะมีการปรับอีกตัวเลขหนึ่งอีกสองตัวเลขก็คือย่อมแน่นอนว่าตัวเลขที่สูญหายต้องปรับถูกไหมคะเพราะตัวบนปรับแล้ว หนึ่งร้อยสาม นะคะ อีกตัวหนึ่งคือเรื่องบาดเจ็บ เรื่องบาดเจ็บก็คือผู้รอดชีวิตนั่นเองนะคะ ในจำนวนผู้รอดชีวิตเนี่ยที่ทุกท่านเห็นตอนนี้เนี่ยอยู่ในบอร์ดนี้จะเห็นว่า เอ่อนอนโรงพยาบาลแปดกลับบ้านสิบเอ็ดรวมสิบเก้าอ่าอันเนี้ยคือที่เราเอาออกมาตรงเนี้ยที่จะเห็นเนี่ยนะคะ ก็คือว่าอย่างนี้ค่ะ ตรงตรงตัวเลขตรงนี้เนี่ยตอนแรกจำได้ไหมคะเมื่อเช้านี้จำเมื่อเช้านี้ได้ใช่ไหมคะมันจะมีตัวเลขของคนที่ไปรักษาพยาบาลหรืออะไรอย่างเงี้ยที่อยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะถูกปรับด้วยด้วยเหตุผลที่ว่าเราพบว่าไม่ได้มีแต่พี่ๆที่เป็นคนงานอยู่ในอาคารเท่านั้นที่ได้รับบาดเจ็บ ยังมีประชาชนที่บังเอิญ ไม่บังเอิญหรอกค่ะเขาเขาเขามาอยู่แถวๆบริเวณอาคารนี้ด้วยแล้วเขาก็ได้รับบาดเจ็บในเช้าวันนั้นแล้วก็ถูกนำส่งหรือไปโรงพยาบาลเองมีคนที่ไปโรงพยาบาลเองในอีก สองสาม วันให้หลังก็มีอาจจะแบบไม่ได้รู้สึกเจ็บตาตอนแรกแต่ว่ามาเจ็บตาตอนหลังแล้วไปโรงพยาบาลก็มีนะคะเพราะฉะนั้นจำนวนที่จะเห็นเพิ่มเติมเนี่ยคือจำนวนนี้เพราะฉะนั้นอย่าตกใจและและเราไม่ได้ทำให้คนที่รออยู่เนี่ยเอ่อรอแล้วเอาตายแล้วทำไมเพิ่งรู้ไม่ใช่นะคะทั้งทั้งทุกคนที่กลับบ้านมีญาติหมดแล้วติดต่อญาติหมดแล้วตั้งแต่ต้นไม่ใช่พี่คนงานที่อยู่ในในในอาคารเพราะฉะนั้นจำนวนไม่ได้ต่างกัน อีกครั้งนะคะจำนวนที่เป็นทำงานอยู่ในไซต์ตอนเดิมที่เราเขียนอยู่บนบอร์ดเก้ามาตลอดจำได้ใช่ไหมคะเก้ามาตลอดจำนวนเก้านั้นจริงๆแล้วเป็นคนที่บาดเจ็บแปด หนึ่งคนเนี่ยเดินมารายงานตัวเองจากจากตอนตึกถล่มแล้วพอตึกถล่มปุ๊บ คนที่เราช่วยออกมาเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเป็นคนที่บาดเจ็บแปด เป็นคนที่เดินเดินออกจากไอ้ตัวเนี้ยมาหาเราหนึ่งเป็นเก้ามันก็เป็นเก้าอย่างนั้นมาตลอดจนกระทั่งเมื่อคืนนี้หลังจากที่ได้จากตมอาจารย์ก็ให้เอราวัณเช็คทุกโรงพยาบาลทีนี้เช็คทุกโรงพยาบาลแล้วมีใครไปไหมที่บังเอิญอาจจะเอ่อ มาขายของอยู่แถวนี้หรือเปล่าหรือบังเอิญเดินอยู่ในด้านข้างด้านไหนแล้วมีปัญหาก็ปรากฏว่ามีประชาชนคนทั่วไป ประชาชนคนทั่วไปอีกสิบ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นสิบเอ็ดเพราะหนึ่งคนที่เดินมารายงานตัวกลับบ้านไปแล้วเขาไม่ได้นอนโรงพยาบาลนะคะเพราะฉะนั้นจะรวมกันเป็นสิบเก้าโอเคไหมคะแล้วทุกคนมีญาติหมดแล้วไม่ใช่คนที่คอยอยู่ตรงนี้เลยคนที่คอยอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นพี่ๆที่เดี๋ยวจะเป็นเอ่อที่เรายังหาเขาไม่พบเห็นไหมคะที่อยู่ใต้ตึกเพราะนั้นเดี๋ยวก็ต้องเอาร้อยสามเนาะแล้วก็ลบออกจากเอ่อสิบเก้าแล้วก็ลบออกจากสิบห้านะคะก็จะเป็นจำนวนที่ยังคงให้เราต้องค้นหาเขาอยู่ เดี๋ยวพอเราพี่ๆออกไปบอร์ดข้างหน้าจะถูกเปลี่ยนด้วยอาจารย์ให้กลับบอร์ดอยู่ตอนนี้นะคะเดี๋ยวพอกลับออกไปเราจะเปลี่ยนบอร์ดตรงนั้นให้ตรงกับคำอธิบายแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะได้ซูมจากบอร์ดตรงนั้นอีกทีนึงแล้วรบกวนรบกวนสื่อสารด้วยเดี๋ยวใครไม่รู้เอาไปแต่รูปตอนนี้ รบกวนพี่ๆสื่อช่วยหน่อยนะคะบางครั้งการแชร์แต่รูปตอนนี้มีปัญหามากเลยค่ะถ้าพี่ๆสังเกตพี่ๆจะสังเกตอาจารย์เอาจิตแพทย์มาเพิ่มเยอะมากสังเกตไหมคะช่วงหลังๆนี้จิตแพทย์พี่กักเสื้อสีส้มเขียน เอ็ม แคท หรืออะไรเงี้ยจะเดินมาเยอะมากทั้งๆที่เรายังไม่ได้มีอะไรใช่ไหมทำไมหมอเหล่านี้เดินเยอะคือพอรูปมันแชร์ไปเยอะอะค่ะเออ แล้วมันไม่มีคำอธิบายอะค่ะมันมันก็หนักหนาสำหรับเขาจริงๆนะคะเพราะตอนนี้เขาก็ไถฟีดดูอย่างเดียวเนาะกับดูจอทีวีของพี่ๆอะค่ะรบกวนนิดนึงแล้วกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงจำนวนนี้คุยกันไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะได้เข้าใจสื่อสารตรงกันนะคะโอเค um, in terms of numbers are we going to have some change in numbers? We've been broadcasting and telling and announcing the numbers of six ninety-six in total in terms of number of uh, staff who work as a staff uh, in building the the building. However, last night, um, The Port of Authority and also the custom has informed us that the list, the name of the list is actually not ninety-six, it's one hundred three. And with this one hundred three, however, with, with no panic, we still have the same number of deaths, no problem. For the people who actually injuries and going home after the injuries or well, that already gone home, the number has increased to nineteen. And the reason that increased to nineteen is when the building collapsed, the staff within the building who worked in the building, nine of them, one walked out. The other eight we rescued as an injury. So that's why the board stay nine. However, there is also ordinary people or people who might be a vendor that actually selling stuff behind the building, because when we have, you have construction, you have the vendors as well. They actually get injured and being transported by perhaps our volunteers or other medical units that we haven't had the information before, and we haven't actually identified and verified the identification. So last night, I called all of the emergency units and then asked for the name and verification of the name of the people who actually already gone home. And all the relatives already know that. None of the relatives have been waiting, uh, wrongfully here, no. Everyone already identified, have the relative pick up and be in contact. So the number that's gonna change is only because we just have a confirm that the numbers is actually different. The number is that from ninety-six to one hundred three. And then we update the injuries is related to the scene, not because of the scene, up to nineteen. So that would actually help us to cal-, recalculate. And then the numbers of still missing is actually gonna be different number. So I also asked the, the media if you can communicate this very clearly to the people so that otherwise, when they see the number change suddenly, it's also impact the psychological status of what they have. And if I may ask you as well, can you please communicate to the other international media as well that, um, um, the sensitivity is, right now is very fragile. People, people have been waiting very long time. Any picture that been broadcast without a very clear explanation, and be careful because it's, it's really gonna impact them a lot. So if you can help me, please help me communicate as well. That would be very thank you for me. So thank you.
ท่านรองครับ
ค่ะ
ขอเรียนสอบถามยืนยันอีกทีครับ ตัวเลขที่มีการปรับเนี่ยเฉพาะ อ่าจำนวนแรงงานเท่านั้นใช่ไหมครับ
แรงงานเท่านั้นค่ะ
อ่ายอดผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตยังเท่าเดิมหรือเปล่า
ไม่เท่าสิคะ เดี๋ยวนะคะ เอาใหม่ เอาใหม่อีกหนึ่งรอบเนาะ เอ่อ ปิด ปิดบอร์ดนี้ไปก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเขางง ปิดบอร์ดนี้ไปก่อน อย่างนี้ค่ะ ตั้งหลักกันอย่างนี้ก่อนนะคะ จำนวนเอาเราพูดกันแต่คนงานก่อนเนาะอาจารย์ไม่พูดประชาชนทั่วไป ที่บังเอิญอาจจะอยู่แถวนี้แล้วแล้วบาดเจ็บด้วยจำนวนเสียชีวิตไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงคนที่เสียชีวิตไม่มีประชาชนทั่วไปที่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 เดินไปเดินมาหรืออาจจะมีพี่พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่อย่างเงี้ยไม่เกี่ยวเลยอันนี้เอาคนงานเลยนะคะ คนงานที่เราเคยเชื่อว่ามีเก้าสิบหกจริงๆมีหนึ่งร้อยสามวันนี้เรากระทบยอดกับตมนะคะมีหนึ่งร้อยสามแล้วนะคะจำนวนผู้เสียชีวิตยังคงเป็น สิบห้าโอ้สิบห้าเหมือนเดิมยังคงเป็นสิบห้าเหมือนเดิมเอ่อซึ่งก็เป็นคนงานอ่ะนะคะสิบห้าเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าจำนวนบาดเจ็บแล้วกลับบ้านหรือยังนอนโรงพยาบาลอยู่เปลี่ยนแปลง ก็คือคนงานที่บาดเจ็บตอน ถือว่าเขาเขาใช้คำว่าบาดเจ็บเนื่องจากอาคารเนี่ยถล่มลงมาแล้วก็เขาอาจจะติดอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยวันนั้นเราช่วยออกมาได้แปดบวกกับที่เขาเดินออกมาได้เองเป็นเก้า ที่ report แล้วมันจึงเป็นเก้ามาหลายวันถูกไหมคะพี่พี่อาค่ะเมื่อคืนนี้หลังจากเรารวบรวมข้อมูลจากเอ่ออาสาค่ายอื่นหน่วยส่งอื่นสถานพยาบาลอื่นเราพบว่ามีประชาชนประชาชนไม่ใช่คนงานประชาชนที่อาจจะมาธุระแถวนี้หรืออาจจะคืออาจารย์คงไม่เล่าว่าเขาเป็นใครบ้างนะคะขออภัยใช้วิธีนี้แล้วกันนะคะประชาชนที่มาธุระแถวนี้มาขายของหรือว่าเป็นคนที่บังเอิญอยู่ในละแวกนี้เนี่ยบาดเจ็บด้วยแล้วบังเอิญถูกนำส่งไปอาจจะด้วยพี่ๆอาสาที่มาเร็วมากแล้วก็ไปโรงพยาบาลที่ใกล้หรือเขาอะเดินไปที่สถานพยาบาลเองก็มีสามวันให้หลังด้วยซ้ำค่ะไม่ใช่นะวันที่เกิดเหตุแบบอาจจะมีเจ็บตาหรือมีอะไรบาดเจ็บแล้วมันเพิ่งแบบอาจจะมีปัญหามันก็เลยเพิ่มมาอีกตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าบาดเจ็บแต่ตอนเนี้ยกลับบ้านแล้วด้วยแล้วก็ยังนอนอยู่โรงพยาบาลเรียบด้วยสิริรวมแล้วเนี่ยไปที่สิบเก้าเห็นนะ
ก็คือภาคประชาชนเนี่ยทั่วไปที่ไม่เกี่ยวกับ ก่อสร้างอาคารเนี่ยสิบรายถูกต้องไหมครับ
อะไรนะคะโทษนะคะประโยคสุดท้าย
ประชาชนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ ตึกเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บแต่ได้รับบาดเจ็บการเจ็บจากเหตุการณ์เนี้ยคือสิบราย
คือด้วยความที่มันโดยด้วยความที่มีประชาชนที่รับบาดเจ็บ
เพราะยอดยอดแรงงานเนี่ยคือเก้า
ยอดแรงงานคือร้อยสามค่ะ
ไม่ไม่ครับบาดเจ็บแรงงานที่บาดเจ็บเนี่ย
อ๋ออ๋อค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะบาดเจ็บจริงๆเก้าที่คุณเห็นบนบอร์ดเขาใช้คำว่าผู้รอดชีวิตเนาะมาหลายวันมากในผู้รอดชีวิตเก้าท่านเนี้ยบาดเจ็บต้องช่วยออกมาแต่อีกหนึ่งอ่ะเขาเดินมาเอง
แล้ว อ่าครับผม อ่า อ่าเข้าใจครับแล้วในส่วนอีกสิบรายที่ประชาชนทั่วไป
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นสิบเพราะฉะนั้นสิบจะไม่เอามาลงกับร้อยสาม
สิบไม่เอามารวมจากร้อยสามค่ะร้อยสามจะเป็นตัวตั้งเนาะอ๋อใช่โทษทีเมื่อกี้อาจารย์เลยบอกสิบเก้าขอโทษทีค่ะอาจารย์ผิดเองเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยสิบจะไม่เกี่ยวเดี๋ยวอาจารย์คิดว่าอันนี้อันนี้อันนี้คิดว่าเดี๋ยวบอร์ดเนี่ยอาจารย์จะแยก เพื่อไม่ให้สับสนดีไหมคะเราเอาร้อยสามเป็นตัวตั้งแรงงานเนาะร้อยสามเป็นตัวตั้งเสียชีวิตสิบห้า บาดเจ็บเออใช้คำว่ารอดชีวิตเดิมเก้าเหลือเท่าไหร่ว่ากันและอาจารย์อาจจะใส่ช่องนี้ว่าประชาชนทั่วไป สิบสองเออสิบ สิบท่านนี้ดีไหมนะเอาแบบนี้นะคะจะได้จะได้จะได้หลังจากเราไปสางแล้วว่าตกลงเป็นประชาชนกี่ท่านเป็นแรงงานกี่ท่านจะได้จะได้ชัดเจนนะคะ